สวัสดีครับท่านนายอำเภอเลิศยศแย้มพลายครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับคุณพิสิทธิ์ครับ
พิสิทธิ์ รื่นเกษมนะครับ เป็น ประธานชมรมผู้สื่อข่าวอำเภอบางสะพานบางสะพานน้อยทับสะแกครับวันนี้ผมอยากทราบ ให้ท่านนายอำเภอเนี่ยเล่า ที่มาของคณะคปข.นะฮะ
ครับ สวัสดีครับคุณพิสิทธิ์รื่นเกษม ประธานสื่อมวลชนอำเภอบางสะพานทับสแกแล้วก็อำเภอบางสะพานน้อย ผมเลิศยศแย้มพรายในอำเภอบางสะพานนะครับ คณะกรรมการคปข.ที่คุณพิสิทธิ์สอบถามก็ชื่อเต็มๆก็คือว่า คณะกรรมการประชารัฐพัฒนาชุมชนขนส่ง บางสะพาน ซึ่งคณะกรรมการชุดนี้เนี่ย ได้มีการแต่งตั้งโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2560 นะครับตามแผนยุทธศาสตร์ ประสานพลังประชารัฐนะครับเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานราก เพื่อที่จะผนึกกำลังจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชน ภาคประชาสังคม มาช่วยกันสนองนโยบายในการพัฒนาประเทศของรัฐบาล สนองนโยบายในเรื่องของการพัฒนาชุมชน สนองตอบต่อความต้องการการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน โดยคณะกรรมการชุดนี้นี่ก็เน้นหนักในเรื่องของ การดูแลในเรื่องของการ ความปลอดภัยทางถนน การใช้รถใช้ถนน การประกอบกิจการของรถขนส่งขนาดใหญ่ ซึ่งต้องเรียนว่าในพื้นที่ของอำเภอบางสะพานก็มีการประกอบการของภาคอุตสาหกรรมนะครับ มีการขนส่งสินค้าของกลุ่มเหล็กสหวิริยา ก็จะมีกลุ่มของขนส่งนะครับ รถขนาดใหญ่เป็นรถเทรลเลอร์ จะมีการเดินรถเข้าออกในพื้นที่ของบางสะพานตลอดทุกวันนะครับ ทุกวันจึงเป็นที่มาของคณะกรรมการชุดนี้ที่จะมาช่วยทางราชการในการที่จะดูแลการใช้รถใช้ถนนให้มีความปลอดภัย นะครับ โดยเน้นในเรื่องของทั้งคนในเรื่องของทั้งยานพาหนะ แล้วก็พื้นผิวจราจรเส้นทางที่ใช้วิ่งนะครับ จะต้องมีความปลอดภัยร่วมกันนะครับ
ครับในเรื่องของ แนวทางของการแก้ไขความปลอดภัยเนี่ยมี ได้หาพื้นที่หรือหาถนนอะไรที่สำรองไว้ไหมเพราะว่าในตรงนี้มันเป็นเขตชุมชน
ครับก็ณปัจจุบันนี้นะครับ รถ บรรทุกขนส่งขนาดใหญ่ เข้าออกจากเพชรเกษมเข้ามาสู่ในตัวอำเภอบางสะพาน รวมแล้วก็เลยไปที่ ชายทะเล รวมไปที่สถานประกอบกิจการของภาคอุตสาหกรรมก็คือกลุ่มเหล็กสาวิยา หรือทางกลุ่มขนส่ง SVL Group ก็ตามเนี่ย มีเส้นทางเดียวก็คือเส้นทางของกรมทางหลวงทร3169 ชื่อเต็มๆก็คือเส้นสามแยกเพชรเกษมชายทะเล ซึ่งเป็นเส้นทางเส้นเดียวที่รถบรรทุกขนส่งขนาดใหญ่จะใช้เข้าออกได้ อย่างไรก็ตาม นับวันการจราจรก็จะคับคั่งมากขึ้น เนื่องจากว่าการประกอบทั้งภาคอุตสาหกรรม แล้วก็การใช้เส้นทางของพี่น้องประชาชนโดยปกติทั่วไป ก็มีปริมาณรถมากขึ้นทุกวันทุกวัน ขณะนี้กรมทางหลวงชนบทนะครับ ได้มีแผนงานโครงการที่จะดำเนินการ ก่อสร้าง ทางเลี่ยงเมืองนะครับ ทางเลี่ยงเมืองตอนบน แล้วก็ทางเลี่ยงเมืองตอนล่าง ได้มีการสำรวจ ออกแบบ แล้วก็มารับฟังความคิดเห็นไปเมื่อสักประมาณเกือบปีไปแล้วนะครับ ขณะนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการระหว่างดำเนินการ ซึ่งผมทราบว่าขณะนี้พี่น้องประชาชนกำลังรอความหวังที่จะให้มีเส้นทางเลี่ยงเมืองนี้ ต่อไปในอนาคตเพื่อที่จะระบายรถให้เข้าออกบางสะพาน ไม่ต้องผ่านชุมชนตลาดบางสะพาน พี่น้องจะได้สะดวกและก็มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ความคืบหน้าของการดำเนินการของกรมทางหลวงชนบท ผมได้รับแจ้งจากผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทประจวบคีรีขันธ์นะครับ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ แจ้งเป็นหนังสือราชการมาถึงความคืบหน้าบอกว่า โครงการดังกล่าวที่ผมพูดอยู่เนี่ย ได้มีการสำรวจออกแบบ แล้วก็ได้สำรวจอสังหาริมทรัพย์ที่คาดว่าจะถูกเวนคืนโดยประมาณแล้วเสร็จ ซึ่งกรมทางหลวงชนบทอยู่ระหว่างจัดลำดับความสำคัญของโครงการ เพื่อวางแผนในการออกพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินที่จะเวนคืน เพื่อเข้าดำเนินการสำรวจอสังหาริมทรัพย์ที่ถูกเวนคืนโดยละเอียด แล้วก็ขอรับการจัดสรรงบประมาณ ค่าเวนคืนและค่าก่อสร้างต่อไป ครับทั้งนี้ก็คงต้องรอการดำเนินการที่ชัดเจนอีกทีหนึ่ง แต่ขอเรียนว่าก็มีความคืบหน้านะครับ ต่อไปในอนาคตเราคงจะมีเส้นทางที่ เลี่ยงเมืองไม่ต้องเข้ามาสู่ชุมชนตลาดบางสะพาน ซึ่งนับวันจะมีความแออัดคับคั่งมากยิ่งขึ้นครับ